เก็บเยอะเห็ดพิษ
อุ้ยผึ้งหวานตะมุตะมิหนึ่งดอกอย่างงาม
สวยมาก ขาใหญ่มากแบบโพดพอโอ้โห โอ้ยกิ้งโคโล
แข็งเลยนะทุกคน
อ้วนมากหมวง โอ้โห ขาแน่นนี่นะทุกคน โอ้โห นางงามนางงาม โอ้โหขี้ลายที่ไหนเนี่ย ขี้ลายที่ไหนแต่ดอกนั่นแก้แล้วบ่เอาได้จ้ะ พี่ดอกนึง อะไรนะ โอ้โห สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้าเข้าป่าเก็บเห็ดกันค่ะกับ หมวงกับน้องน้อยวันนี้ ไปแล้ว ยางน้ำกลนหมู โอ้โห เห็ดแครอทก็เต็มอยู่ มองข้างทางไงก็พากันเวียนหัวเมารถกัน โอ้โหผึ้งขาลายจ้ะ เพ้อเวอร์เลยมาแล้ว มาแล้วก็ใหญ่เลยไง นี่ผึ้งหวานดอนเนี่ยที่เราเจอกันใช่ไหม ให้เหลืองเหรอ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง เออสวยมาก
แม่ขวัญเจอเห็ดผึ้งค่ะ
สวยมากหมวง
กำลัง
เราจะเห็ดแครอทก่อน
เก็บเยอะเห็ดพิษ
อุ้ยผึ้งหวานตะมุตะมิหนึ่งดอกอย่าง
อุ้ย
สวยมาก
งาม
เนี่ยเราก็มาเอารูปอย่างนี้แหละ
สงสัยจะได้เบนเข็มแล้วมั้ง
<laughs>
เบนเข็มหาเห็ดผึ้งก่อนดีไหมเนี่ย
แต่มันก็กำลังหัวจะมีจะมีเนาะ
ใช่ ตรงไหนที่เราเจอเยอะๆนะหมวง
ตรงนู้นมุมนู้น
นู้นอีกเหรอ
เออเดินเข้าไปลึกหน่อย
เห็ดแครอทก็ดอกใหญ่เนาะ
เหมือนจะตรงนี้โอ้โห
นึกว่ามันจะดอกเล็ก
มันแล้วแต่ความสมบูรณ์ไงถ้าที่ไหนอุดมสมบูรณ์มันก็ อันนั้นเห็ดไข่ ก็รู้อยู่นะว่าจะมาเก็บเห็ดนะ
ๆเห็ดนางรม
อ๋อ
ไปเก็บเห็ดนางรมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บเห็ดผึ้งเนาะ
เออโอ้โห ขาส้ม
แป๊บเดียวผึ้งมันนานมันกว้างมันได้หลายถุง
แล้วก็พึ่งขาลายแล้วก็แบบว่าโอ้โห มา อ่อนๆกันนะทุกคนเยอะมากด้วย
ป่าลับ
ป่าแห่งความลับครับ
บอกไม่ได้บอกคุณ
เฮ้ยขวัญอย่าเหยียบเห็ดดอกนั้น
โอ้เสียใจด้วยมีคนมาเจอป่าพระเจ้าแล้ว
เออ เห็ด เห็ดเราไม่เป็นความลับแล้วนะทุกคน เห็ดผึ้งยักษ์นะทุกคน ที่แก่แล้ว
น้อยลองเดินหาดูเผื่อมีคนเขาเออ
มีน่าจะมีอยู่อะ
หลงเหลือไว้
นี่
เออยังมีอยู่เนาะเก็บดู
อุ้ยเห็ดผึ้งสวยมากค่ะ ตุ๊บปุ๊มากนะทุกคน ตุ๊บปุ๊มากตุ๊บปุ๊มากโอ้โห ขาใหญ่มากแบบโพดพอโอ้โห โอ้ยกิ้งโคโล อ้วนมากหมวง น้อยดูดิ เห็ดผึ้งแบบโคตรๆอ่ะอ้วนมาก น่ารักอ่ะน่ารักมาก สุดติ่งสุดติ่ง ไหม อ้วนที่สุดในสามโลกแล้วน้องน้อย
ดูสิเห็ดมันตาย
เห็ดนางนางงามตุ่มเลย
อุ้ยเป็นดอนเลยนะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
<laughs> เอาอ่อนๆนั่นแหละน้อยโอ้โหสวยอะนั่น
เนี่ยนะเอาแบบเนี้ยนะ
หือนั่นแหละในของแสบ
ก็ออก
น้อยโพดว่าสันแท้
ได้มันเราจะเก็บไว้อีกไหม
ฮะ
เนี่ยจะเก็บไว้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้โหเห็ดนางรมครับไม่ขี้เลไม่ขี้เลเป็นตับตับอยู่ครับ เก็บเห็ดนางรมได้ตับครับ แข็งเลยนะทุกคนมึง โอ้โห โป๊ดสวย มากงาม เพี่ย งามจน โผดโพ อยู่นะอยู่นะอยู่นะ อ่อนๆนะทุกคน โอ้ยเหี่ย อืมเขาก็กำลังขึ้นนะทุกคน โพดโพรนะ โพดโพรบักโมบักแตงอยู่นะ อ่อนๆอยู่นะเนี่ยดู กิ่งเล็กกิ่งน้อย นี่หมด ก็ต่อครับ เห็นไหม เอานี่กระดูกกวางจ้ะ ขาวๆแม่ขวัญว่ามันเห็ดแม่ขวัญก็เดินตามทางลาดนี่นะ โอ้ พื้นพื้นดินในป่านี่จัน แบบว่าเขาจะยวบแล้วเขาจะนุ่มมากนะทุกคน เป็นแบบว่าใบไม้ทับถมแบบเยอะ เยอะ มีแต่ ซากอารยธรรมที่พระเจ้าเก็บแล้วพระเจ้า ตัดทิมไว้ค่ะให้เฮาเหลียใจครับซุ่มมาน้ำกลน เราเจออะไรเห็ดผึ้งนะทุกคน เห็ดเพิงเห็ดเพิงโอ้โห อย่างงาม หนึ่ง สองสามนะนุ่นดอกซี่ค่ะ โอ้ยสวยสุดสุดสวยค่ะ แต่ว่าเห็ดส้มนี่ บ่เก็บได้ค่ะเห็ดส้มนี่ ขาแน่นนี่นะทุกคน โอ้โห นางงามนางงาม โอ้โหขี้ลายที่ไหนเนี่ย ขี้ลายที่ไหนแต่ดอกนั่นแก่แล้วบ่เอาได้จ้ะ พี่ดอกนึง อะไรนะ โอ้โห สวยมาก เมียงนะทุกคน ยังไม่ไปไหน มองอยู่ใกล้ๆรถ ออดบวกว่าหันไหมดอกนี่แม่ โอ้โหขา เดี๋ยวผม ออด โอ้ยแมงจนว่าแต่ว่าสวยจนว่าจะ เรียกทำไม โอ้โห สวยจนอ่อนๆ สุด เกือบเหยียบก้าวขวมไว้บัดนึงโอ้โห น่ารัก ที่สุด ดอกหนึ่งใช่หรือไม่ ว่าเห็ดดิน หัวคือเห็ดเผิงเลย เห็ดดินเห็ดดิน ก็กลัวที่ไหน
โอ้ย ระวังโทรศัพท์เด้อคนบ่ห่วงดอก มองไกลจ้า
อ๋อน้องใกล้นี่แหละ
จับไม้
เนี่ยจะไม้เอาอยู่
มันจะมีแนวจับ
โอเคครับเรียบร้อย
เบิ่งแม่น้ำไหลมาคุณ
ตรงที่ขาลายเยอะๆไม่เจอเหรอ มามามา
ก็จะมาล้างเห็ดกันนะจ๊ะ เห็ดกระขอดมากค่ะ สองสามถุงสี่ถุง เห็ดต่างๆ เดี๋ยวมาล้างเห็ดแกงกันจ้ะ แม่ขวัญก็จะล้างแล้วก็หั่นเตรียมลงหม้อเลยนะจ๊ะ
Nej!
เนี่ยพวกผึ้งขาลายนี่ก็จะขูดขูดแล้วก็ ลงหม้อไปก่อนนะจ๊ะ ต้มไปก่อน สักยี่สิบนาที ครับ พวกนี้ก็จะล้างกัน ครับ ก็รอก็เฟิร์ส นี่เห็ดไข่มุกนะจ๊ะ
Det hjälper inte han hittar hunden hemma.
ก็ลอกลอกหัวเขาออกงี้ก็ได้ ไม่ลอกก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะ ความน่าทานนะต่างกัน ก็ลอกลอกออกเห็นไหม ไม่ลื่นด้วยนะ ทุกคน เรียบร้อย ก็ทำความสะอาดดอกใหญ่มาก แล้วก็ผ่าชิ้นพอดีคำ
Måste ju kvar dem där.
เตรียมลงหม้อ นี่เห็ดมะนาวจ้ะ เห็ดมะนาวก็จะขูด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 นะ แล้วก็ ลอกเมือกที่หัวออกด้วยเห็นไหม กับเรียบร้อย เป็นชั้นๆหนึ่งเลยนะจ๊ะ ชั้นเมือกเขาจ้ะ ไม่เอาออกก็ไม่เป็นไรนะทุกคน มันก็จะเมือกเมือกลื่นๆ
ลูกใหญ่มาก สวยมากนะ
วันนี้ไม่มีน้ำยานางก็ใส่เป็นน้ำเปล่าเลยนะจ๊ะ อันนี้ใส่ตะไคร้แล้วก็อันนี้
I'd like a serious government investigation of what Scientology is doing with its activist status.
แจ่วบองค่ะ พริกแกงอย่างง่าย นะแล้วก็เติม น้ำปลาร้าเล็กน้อย
We know that it's spending incredible amounts of money harassing people, hiring private investigators,
ชูรสตาม ชอบ หม้อ เดือดแล้วก็เห็ดลงไปเลยครับ ปิดให้เห็ดยุบ
smearing people like Leah Remini all the time.
เราก็มาใส่
I think it's time the government took that a little more seriously.
ซุกินี่ บักบวบญี่ปุ่น เอ้ย บักบวบบวบฝรั่ง
I think there may be some litigation about that coming.
ครับ
I've heard some things.
บักบวบฝรั่ง
I don't know for sure.
ปลูกเองนะคะ
Um, but, you know, I think maybe with the conviction of Danny Masterson,
ปลูกเองได้สอง ลูกแล้ว นี่ก็ไปใส่ หม้อเรียบร้อย
a tide has begun to change. We know the public is more aware of Scientology, thanks to Leah Remini
ค่ะ พอบวบเริ่มสุกนะทุกคน พอบวบสุกเราก็เริ่มสุกเราก็ใส่แมงลักได้เลย
and Alex Gibney Timothy Taylor.
แล้วก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ
Um, and I think maybe it's time for the government to do something.
ใส่แมงลัก
But in the meantime, though,
ก็เสิร์ฟ
I can't, I can't rely on that.
ชิมแล้วก็ปรุง
I'm just gonna watch this organization day after day.
รสเพิ่มตาม ชอบนะคะ
First of all, because I'm fascinated by it.
แล้วก็ตัก เสิร์ฟ
Second of all, because there are people who are
มา ชิมกันค่ะ
just desperate to hear about their
มาค่ะ แกงเห็ด อร่อย
แครอทก็นัวมาก เห็ดไข่มุกกัน อืม เห็ดมะนาว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน